ประวัติศาสตร์ลาว เอกราชและเอกภาพ ปี 1945 ถึง 1957 ตอนที่ 6 การประชุมใหญ่ที่เจนีวาและผลลัพธ์ที่ตามมา หากการประชุมนานาชาติเพื่อหาหนทางยุติสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 จัดขึ้นให้เร็วกว่านี้ อะไรๆที่เกิดขึ้นไปแล้วก็คงไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นที่ผิดๆของการบัญชาการกองทัพฝรั่งเศส และการที่สหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะยังคงสนับสนุนความช่วยเหลือทางการเงินถึง3 ใน 4 ของค่าใช้จ่ายในการทำสงครามทั้งหมด อย่างไรก็ตามพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1954 การกดดันของกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพในฝรั่งเศส ได้ทำให้ในที่สุดรัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจหาหนทางที่จะจัดให้มีการเจรจา การประชุมซึ่งจัดขึ้นที่เจนีวาเพื่ออภิปรายในปัญหาเกาหลีได้เพิ่มวาระว่าด้วยเรื่องอินโดจีนเข้าไปด้วย บรรดาผู้แทนที่เข้าร่วมพบกันในวันเปิดการประชุม 8 พฤษภาคม ซึ่งเป็นหนึ่งวันให้หลังการยอมแพ้ของฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟู นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแห่งชัยชนะของเวียดมิน ผุยชนะนิกรรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มตัวแทนที่เข้าร่วมประชุมในนามของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว โดยมีคณะตัวแทนจากรัฐบาลกัมพูชา รัฐบาลของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเวียดนาม ซึ่งนำโดยโฮจิมินห์ รัฐบาลสาธารณรัฐเวียดนามที่ฝรั่งเศสสนับสนุน ฝรั่งเศส อังกฤษ จีน สหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริกา ในฟาร์มวันดง เป็นหัวหน้าคณะตัวแทนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเวียดนาม ซึ่งได้รวมเอาตัวแทน2คนจากฝ่ายขบวนการต่อต้านจากเขมร และอีก2คนจากขบวนการประเทศลาว โดยมีหนูฮักมาเป็นหนึ่งในตัวแทนด้วย ฝ่ายเวียดนามพยายามหาช่องทางให้เขมรและลาวมีบทบาทที่เป็นเอกเทศในฐานะตัวแทนจากฝ่ายรัฐบาลต่อต้าน แห่งประเทศกัมพูชาและราชอาณาจักรลาวโดยมีสหภาพโซเวียตให้การสนับสนุนแต่ถูกคัดค้านจากประเทศอื่นๆที่เหลือทั้งหมด ในคำปราศัยที่ผุยชนะนิกรกล่าวในที่ประชุม เขาได้บริภาษอย่างรุนแรงต่อขบวนการประเทศลาวว่า เป็นพวกเสแสร้ง และประณามการแอบอ้างการเป็นผู้นำ ของเจ้าสุภานุวงศ์ว่า ไม่ได้รับมอบอำนาจใดๆจากทางการลาว และว่าคงเป็นเรื่องน่าขันอย่างยิ่ง ที่จะยอมรับเขาในฐานะเป็นตัวแทนของใครๆ ผุยแย้งว่า ลาวเป็นประเทศที่มีเอกราชโดยสมบูรณ์แล้ว และการปฏิบัติการทางทหารใดๆ ก็เป็นเรื่องที่กองกำลังต่างชาติเวียดมินกำหนดขึ้นเองแต่เพียงผู้เดียว ผุยยังกล่าวต่อไปว่า สถานการณ์ในลาวต่างจากในเวียดนามโดยสิ้นเชิง เพราะการถอนทหารต่างชาติของฝ่ายผู้บุกรุก ย่อมหมายถึงการหยุดยั้งความเป็นศัตรูโดยพฤตินัย สำหรับพวกที่เรียกตัวเองว่า รัฐบาลฝ่ายต่อต้านแห่งลาวนั้น เป็นเพียงการสร้างขึ้นแบบปลอมๆอย่างสมบูรณ์ โดยฝ่ายผู้บุกรุกจากต่างชาติ และนี่คือเนื้อหาหลักที่จะได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอีกหลายปีต่อมา ซึ่งทั้งไม่ถูกต้องและทั้งสร้างความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้น การประชุมถูกลากยาวจากเดือนพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายน การเข้าแทรกแซงช่วยเหลือของโจเอินไหล รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของจีน ทำให้สามารถบรรลุข้อตกลงประนีประนอมได้ในที่สุด ขบวนการประเทศลาว ได้รับการยอมรับโดยพฤตินัย ไม่ใช่ในฐานะรัฐบาลทางเลือกที่ทำหน้าที่บริหารประเทศอยู่เป็นบางส่วน แต่เป็นขบวนการเคลื่อนไหวแบบกองโจร ที่เหล่าบรรดานักรบจำจะต้องได้รับการควบคุมและหยุดการเคลื่อนไหวทุกประการ ในขณะที่เวียดนามใช้แนวเขตปลอดทหารแบ่งประเทศออกเป็นหน่วยทางการเมือง2หน่วยที่แยกออกจากกัน และกัมพูชายังคงอยู่เป็นประเทศที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ส่วนในลาวนั้น สองแขวงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือพงสาลีและหัวพัน ซึ่งในการประชุมเรียกว่าซำเหนือ ซึ่งเป็นแผ่นดินส่วนที่แคบและยาว เชื่อมต่อตลอดแนวชายแดนเวียดนาม ถูกกันไว้สำหรับใช้เป็นที่นำกำลังของฝ่ายขบวนการประเทศลาวมารวมไว้ ส่วนจะเป็นกองกำลังใดบ้างนั้น ไม่มีการระบุเอาไว้ แต่ที่ชัดเจนก็คือ ไม่ได้รวมเอาทหารบ้าน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญของขบวนการประเทศลาวในระดับท้องถิ่นเข้าไว้ด้วย การลงนามในข้อตกลง เพื่อหยุดยั้งความเป็นปรปักษ์กันในลาว มีขึ้นเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1954 โดยมีเสนาธิการทหารจากฝ่ายกองกำลังแห่งสหภาพฝรั่งเศส เป็นตัวแทนของกองทัพแห่งราชอาณาจักรลาว และรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง เป็นตัวแทนในนามของขบวนการประเทศลาว ซึ่งก็ถูกต้องเหมาะสมดีสำหรับสงครามตัวแทนที่กำลังดำเนินอยู่ ภายใต้ข้อกำหนดของข้อตกลงดังกล่าว กองกำลังของทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่กรณีกัน ต้องวางอาวุธและหยุดปฏิบัติการ และต้องนำกำลังไปรวมกันอยู่ในเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้เท่านั้น กองกำลังต่างชาติทั้งหมดต้องถอนออกจากประเทศ ยกเว้นฝ่ายปฏิบัติการกองทัพฝรั่งเศสจำนวน 1,500 นาย ที่จะยังคงอยู่เพื่อฝึกกองทัพลาวต่อไป และทหารฝรั่งเศสประจำอยู่ที่ค่าย ซึ่งเป็นฐานทัพของฝรั่งเศสอีก2แห่ง แห่งละไม่เกิน 3,500 คน ข้อยกเว้นทั้งสองกรณี มาจากการร้องขอของฝ่ายรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว ถึงแม้ว่าตัวเลขดังกล่าวจะไม่เคยได้ตามจำนวนเลยก็ตาม การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เป็นเรื่องที่ไม่อาจกระทำได้ ยกเว้นสำหรับกรณีที่ระบุว่าเพื่อความจำเป็นในการป้องกันประเทศลาวเท่านั้น เช้าวันต่อมา ผุยชนะนิกร ในนามของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว ได้ประกาศในแถลงการณ์2ฉบับ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของแถลงการณ์ครั้งสุดท้ายของการประชุมครั้งนี้ นั่นคือ ฉบับแรก รัฐบาลจะไม่ยอมใช้นโยบายเพื่อการลุกราน และจะไม่ยอมให้มหาอำนาจใดๆ ใช้แผ่นดินของลาว เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะลุกราน และลาวจะไม่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางทหารใดๆ ที่ขัดต่อหลักการของกฎบัตรแห่งสหประชาชาติ หรือไม่เป็นไปตามหลักการในข้อตกลง ว่าด้วยการหยุดยั้งความเป็นปรปักษ์ ส่วนเอกสารฉบับที่2รับประกันว่า ชาวลาวทุกคนมีสิทธิทางการเมือง ส่วนในแขวงหัวพันและพงสาลีนั้น จะมีการใช้มาตรการทางการบริหารแบบพิเศษ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของผู้ที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนต่อรัฐบาล แห่งราชอาณาจักรในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้ง คณะกรรมการดูแลและควบคุมระหว่างประเทศ หรือ International Commission for Supervision and Control ตัวย่อว่า ICSC มีอินเดียเป็นประธาน แคนาดาและโปแลนด์ ร่วมกันเพื่อตรวจสอบการดำเนินการตามข้อตกลง โดยเฉพาะในเรื่องการหยุดยิง การสลายกำลัง และการถอนกำลังต่างชาติ ทั้งสองฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการ ในการตรวจสอบและการสอบสวน คณะกรรมการจะยังคงอยู่ในพื้นที่ จนกว่าการปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ตามสัญญา เป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ติดตามมาก็คือ การจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไป ภายในปี 1955 โดยการลงคะแนนลับ และต้องมีเงื่อนไขที่วางอยู่บนการเคารพต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการมีหน้าที่เสนอรายงานต่ออังกฤษและสหภาพโซเวียต ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานร่วมกันในการประชุมใหญ่ครั้งนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการประชุมใหญ่ที่เจนีวาครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าฝ่ายขบวนการประเทศลาวได้ประโยชน์ทางการเมืองอย่างชัดเจนที่สุด การที่ได้รับอนุญาตให้มีพื้นที่ซึ่งจัดสรรไว้สำหรับใช้ในการรวมกำลังทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันนั้น ถือเป็นชัยชนะที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่ง ในขณะที่ทางฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถือเป็นสหายร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กัน ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเดียวกันนั้น พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับการจัดสรรเพิ่มเติม แต่หากไม่ได้รับก็ไม่มีผลใดๆ ทั้งสองแขวงคือฐานที่มั่น ซึ่งได้รับการรับรองในระดับนานาชาติ และเป็นที่ที่ฝ่ายประเทศลาวจะใช้สำหรับการทำสงครามต่อสู้ทางการเมือง และใช้เป็นที่หาประสบการณ์ทางด้านการบริหาร ซึ่งมีค่าอย่างยิ่ง แม้ทั้งสองแขวงถูกจัดไว้เป็นที่รวมกำลังทหารของฝ่ายขบวนการประเทศลาวก็ตาม แต่โดยนิตินัยแล้ว ทั้งสองแขวงยังคงอยู่ในอำนาจของฝ่ายรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว อย่างไรก็ตาม โดยตำแหน่งที่ตั้งของทั้งสองแขวง ทำให้การติดต่อระหว่างขบวนการประเทศลาว กับฝ่ายอุปถัมภ์ชาวเวียดนาม สามารถทำได้โดยตรง และบทบัญญัติตามสนธิสัญญาเจนีวา ก็คลุมเครือมากพอที่จะทำให้ โดยทางกฎหมายแล้ว สามารถหน่วงเหนี่ยวเวลาเพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายประเทศลาว ที่จะยังคงใช้อำนาจการบริหารในเขตนั้น เอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ พฤษภาคม 1954 ความไม่ลงรอยกันที่เกิดจากสนธิสัญญาเจนีวา แสดงออกอย่างชัดเจน เมื่อนักการเมืองฝ่ายขวา จัดให้มีการเดินขบวนทั้งในเวียงจันทน์และหลวงพระบาง เพื่อประท้วงการเข้ามามีส่วนร่วมของขบวนการประเทศลาว ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง คือพรรคก้าวหน้าที่นำโดยกระต่ายโดนสโสริศและบองสุวรรณวงศ์แห่งพรรคสหภาพลาวแห่งชาติ แสดงจุดยืนคนละข้างกับฝ่ายขวา โดยแย้งว่า ในที่สุดแล้ว เราไม่อาจตัดขบวนการประเทศลาว ออกจากการตกลงทางการเมืองใดๆได้ ความแตกแยกทางการเมืองดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในลาวเสมอๆนั้น มีความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น คือนอกจากความเกลียดชังกันเป็นส่วนตัว ยังมีการแข่งขันกันในกลุ่มตระกูลต่างๆ และการแทรกแซงของต่างชาติ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการประชุมคณะกรรมการร่วม ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว กับฝ่ายขบวนการประเทศลาว เพื่อเดินหน้าตามข้อตกลงสงบศึกชั่วคราวได้ ความเชื่องช้าของการเจรจา นำไปสู่ความแตกร้าวทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ความไม่พอใจที่มีต่อสนธิสัญญาเจนีวาในความรู้สึกของชาวลาว มีอยู่สองประการคือ การให้ขบวนการประเทศลาว มีเขตปกครองตนเอง กับการที่ฝรั่งเศสยังคงมีบทบาทในฐานะเป็นที่ปรึกษาอยู่ การกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรม ที่ทั้งสองฝ่ายได้รับ คือฝ่ายหนึ่งถูกหาว่าขายชาติ อีกฝ่ายหนึ่งถูกหาว่าเอาใจฝรั่งเศส ผุยชนะนิกรในฐานะตัวแทนของประเทศลาวในเจนีวา และเป็นผู้นำกลุ่มอนุรักษ์นิยม ในสภาแห่งชาติ ได้ตกเป็นเป้าของการถูกประณามจากฝ่ายต่างๆ ที่ประสานการโจมตีเขาผ่านทางสื่อที่เป็นฝ่ายตรงข้าม จากแหล่งข่าวของทางการฝรั่งเศสระบุว่า การวิจารณ์โจมตีผุย มีความเกี่ยวเนื่องกับแผนการของอดีตสมาชิกกลุ่มลาวเป็นลาวที่ต้องการให้ฝ่ายทหารก่อการรัฐประหารเพื่อโค่นล้มรัฐบาลของเจ้าสุวรรณภูมา และให้เจ้าเพชรราชซึ่งขณะนั้นยังคงลี้ภัยอยู่ในประเทศไทยกลับเข้ามาเป็นผู้นำแทน ในเดือนมิถุนายน มีความพยายามที่จะปลุกกระแสในหมู่กองทหารที่ประจำอยู่ในค่ายจิยานโมในเวียงจันทน์แต่ก็ล้มเหลว ต่อมามีการว่าจ้างให้สังหารผุย โดยใช้มือปืนที่เป็นอาชญากรซึ่งหลบหนีการจับกุมไปอยู่ประเทศไทย และวางแผนปฏิบัติการจากทางฝั่งไทย ผุยกลับจากเจนีวาเมื่อเดือนสิงหาคมแต่จนกระทั่งถึงวันที่ 18 สิงหาคม มือปืน3คนหลบหนีการตรวจตราของตำรวจเข้ามายังฝั่งลาว และลงมือสังหารผุยขณะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้านของเขา ผุยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากสะเก็ดระเบิด แต่แขกคนหนึ่ง ชื่อกุวรวงศ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมถูกยิงเสียชีวิตความพยายามที่จะฆ่าผุยและการตายของกุ คือส่วนหนึ่งของแผนการที่จะสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาล และแผนนี้แสดงตัวชัดเจนขึ้น เมื่อในเวลาต่อมา รัฐมนตรีอีกหลายคนในคณะรัฐบาลถูกข่มขู่เอาชีวิต รัฐบาลถูกผลักเข้าสู่ภาวะวิกฤต ถึงแม้ว่ามือสังหารตัวจริงจะสามารถหลบหนีข้ามกลับประเทศไทยได้ แต่ก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย 40 คน คนสำคัญในจำนวนนี้คือบองสุวรรณวงศ์ แม้ว่าจากการสอบสวนของทางฝ่ายตำรวจจะพบว่าเขามีความสัมพันธ์กับตำรวจและนักการเมืองไทย แต่กล่าวจนถึงที่สุดแล้ว ความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ของการสังหารก็ไม่มีอะไรชัดเจน กุวรวงศ์เคยเป็นผู้ที่สนับสนุนเจ้าสุวรรณภูมาอย่างเต็มที่ในนโยบายการเจรจาเพื่อความปรองดองกับฝ่ายประเทศลาว แม้ว่าการตายของเขาจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่ก็ทำให้รัฐบาลของเจ้าสุวรรณภูมาต้องล่มสลาย และต้องใช้เวลาอีกกว่า6 สัปดาห์ในการต่อรองกันแบบหมูไปไก่มา กว่าที่ฝ่ายของกระต่ายจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยมีผุยเป็นรองนายกรัฐมนตรี และมีการจัดสรรแบ่งปันตำแหน่งหน้าที่กัน ในระหว่างพรรคพวกของบุคคลทั้งสองแล้วก็ตาม แม้กระนั้น การลอบสังหารครั้งนั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนการเมืองลาวอยู่ไม่จบสิ้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆ แต่กลุ่มตระกูลวรวงศ์ก็กล่าวหากลุ่มตระกูลชนะนิกร ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ทางการเมืองของตน ว่าเป็นผู้วางแผนการสังหารครั้งนั้นทั้งหมด ความระแวงสงสัย บ่มลึก กลัดหนอง เพราะความล่าช้าลังเล อย่างน้อยก็จากทางฝ่ายของกระต่าย ที่ไม่มีการสอบสวนอย่างไม่เข้าข้างใคร ด้วยเหตุนี้ความเกลียดชังกัน ในระหว่างกลุ่มตระกูลที่เกิดจากการลอบสังหารครั้งนั้น ได้ส่งผลสะเทือนออกไปในวงกว้างอยู่อีกหลายปีต่อมา แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ มันได้แปลเปลี่ยนความสนใจ ซึ่งเผชิญหน้าท้าทายบรรดานักการเมืองลาวอยู่เป็นลำดับแรก นั่นคือทำอย่างไร จึงจะสร้างความเป็นเอกภาพแห่งชาติให้เกิดขึ้นได้ การหยุดยิงในลาวมีผลเกิดขึ้นจริง เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1954 คณะกรรมการดูแลและควบคุมระหว่างประเทศทำหน้าที่อย่างละเอียดละออในทุกแง่มุมเท่าที่จะเป็นไปได้ คณะกรรมการออกรายงานขั้นต้นครั้งแรกในเดือนมกราคม ปี 1955 มีรายละเอียดของพัฒนาการด้านต่างๆ จนถึงสิ้นปีดังนี้ การรวบรวมกำลังพลของขบวนการประเทศลาวที่พงสาลีและหัวพัน การถอนกองกำลังของฝ่ายฝรั่งเศส และกองกำลังอาสาสมัครของเวียดนาม โดยความเป็นจริงแล้ว เป็นการยากที่จะยืนยันอย่างชัดเจนว่า เวียดนามได้ถอนกำลังออกไปหมดแล้ว คณะกรรมการก็ไม่มีทางเลือกเป็นอื่น นอกจากจะต้องยอมรับคำแจ้งจากทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเวียดนาม ในขณะเดียวกันทางฝ่ายประเทศลาว ก็ได้โหมโฆษณาชวนเชื่อในเขตพื้นที่อื่นๆ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของตน ทำให้สามารถระดมคนหนุ่มสาวได้ อยู่ในระหว่าง 10,000 ถึง 15,000 คน เพื่อเดินทางไปสมทบกับกองกำลังของขบวนการประเทศลาวในสองแขวง ผู้ปฏิบัติงานและสายของขบวนการบางคนหลบซ่อนเพื่อปฏิบัติงานใต้ดิน กองบัญชาการของฝ่ายเวียดมินประจำลาว ซึ่งรู้จักกันในชื่อดอนหรือกลุ่ม100ย้ายไปอยู่ที่บ้านนามอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านชายแดนไม่ไกลจากกองบัญชาการของทางฝ่ายประเทศลาวเท่าใดนัก ผู้ปฏิบัติงานของเวียดมินซึ่ง2 ใน 3เป็นทหารและที่เหลืออีก1 ใน 3เป็นฝ่ายการเมืองยังคงทำหน้าที่ให้คำปรึกษาฝึกฝนและติดอาวุธให้กับขบวนการประเทศลาว การบรรลุวัตถุประสงค์แค่พอเป็นพิธีตามข้อตกลงทางการทหารในสนธิสัญญาเจนีวาได้เปิดทางให้กับการเจรจาต่อรองทางการเมืองเพื่อรื้อฟื้นการสร้างเอกภาพแห่งชาติขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เจ้าสุวรรณภูมาและเจ้าสุภานุวงศ์พบกันเพื่อเจรจาการเป็นเบื้องต้น และขบวนการประเทศลาวยอมรับในอำนาจโดยนิตินัยของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาว เหนือดินแดนแขวงซำเหนือและพงสาลี อย่างไรก็ตามความหวังที่จะบรรลุข้อตกลงอย่างรวดเร็วเป็นอันต้องหมดไปเมื่อกระต่ายเข้ารับตำแหน่งแทนเจ้าสุวรรณภูมา แม้ว่ากระต่ายจะยังคงดำเนินการเจรจาระหว่างตัวเขากับเจ้าสุภานุวงศ์ต่อไป ไม่ใช่เฉพาะอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างรุนแรงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเกลียดชังกันเป็นการส่วนตัว และความไม่ไว้วางใจกันย้อนหลังไปถึงช่วงเวลาที่ทั้งคู่เคยอยู่พรรคแนวลาวอิสระมาด้วยกัน ในขณะที่เจ้าสุภานุวงศ์หวังพึ่งเวียดนามเหนือสำหรับการสนับสนุนทางด้านสากล กระต่ายกลับมุ่งมาที่ประเทศไทยและเพิ่มระดับไปสู่สหรัฐอเมริกา ข้อตกลงที่จะไม่กระทำการใดๆที่แสดงความเป็นศัตรูกัน ทำให้ความไม่ลงรอยกันถูกละไว้โดยทั้งสองฝ่ายจะไม่แตะต้องในประเด็นดังกล่าว ปัญหาหลักที่ฝ่ายขบวนการประเทศลาวเป็นห่วงคือการบริหารงานชั่วคราวในทั้งสองแขวง ฝ่ายประเทศลาวอ้างว่าทั้งสองแขวงในความครอบครองของพวกเขาทั้งหมดควรอยู่ภายใต้การควบคุมของประเทศลาว ดังนั้นหน่วยคอมมานโดพิเศษซึ่งส่วนใหญ่เป็นม้งและเคยเป็นกองกำลังของอดีตสหภาพฝรั่งเศสมาก่อน ก็ควรจะถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่ยึดครองอยู่เสีย ฝ่ายรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาวยืนยันว่า ควรเอาใจใส่ต่อพื้นที่ในความควบคุมที่มีอยู่ และว่ามีพื้นที่มากพอสำหรับการรวบรวมกองกำลังของฝ่ายประเทศลาว อย่างไรก็ตามการปะทะกันด้วยอาวุธยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พอถึงเดือนเมษายน ปี 1945 การเจรจาทางการเมืองก็ก้าวเข้าสู่ภาวะชะงักงัน รัฐบาลรายงานทางฝ่ายคณะกรรมการว่า ขบวนการประเทศลาวมองว่า ตัวเองยังอยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชาของฝ่ายผู้บัญชาการระดับสูงของเวียดมินและกำลังต่อสู้เพื่อยึดพื้นที่แขวงพงสาลีและหัวพันหรือซำเหนือ ฝ่ายขบวนการประเทศลาวก็ตอบโต้โดยการกล่าวหาว่ารัฐบาลกำลังสมคบคิดกับสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเนื้อหาหลักๆที่ยังตกลงกันไม่ได้คือ เรื่องใครควรจะมีอำนาจในทางกฎหมาย ที่จะเข้ามาจัดการกับความขัดแย้งในทั้งสองแขวงนั้น ฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่า สิ่งที่ต้องดำเนินการก่อนเป็นเบื้องแรก คือการคืนอำนาจการบริหารให้แก่ฝ่ายราชอาณาจักรลาว ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่การเลือกตั้งจึงจะเกิดขึ้นได้ ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ในขณะนั้น ส่วนสถานภาพทางการเมืองของขบวนการประเทศลาว ค่อยมาหาทางออกกันในภายหลัง ในขณะที่ฝ่ายประเทศลาว ต้องการให้มีการทำข้อตกลงแบบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์เสียตั้งแต่แรกซึ่งจะทำให้พวกเขาได้สิทธิทางการเมือง และแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกเขา ในระหว่างนั้น ประเทศลาวยืนยันที่จะยังคงมีอำนาจควบคุมเหนือทั้งสองแขวง เพื่อเป็นหลักประกันว่า ผลของการลงคะแนนเสียงยังคงเป็นไปตามความต้องการของพวกเขา การเจรจาที่เวียงจันทน์ทำให้การเลือกตั้งในเดือนสิงหาคมต้องเลื่อนออกไป มีการเจรจาอีกหลายครั้งในเดือนตุลาคมที่ร่างกุ้ง แต่ก็ล้มเหลวและไม่สามารถหาทางออกได้ วันที่ 25 ธันวาคม รัฐบาลเดินหน้าจัดให้มีการเลือกตั้งตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญใน 10 แขวง ยกเว้นใน 2 แขวง ขบวนการประเทศลาวประณามว่า เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ผลกระทบที่คาดไม่ถึงติดตามมา เมื่อรัฐบาลของกระต่ายต้องลาออกเพราะได้จำนวนที่นั่งไม่ถึง2 ใน 3 จึงทำให้ไม่ได้รับเสียงสนับสนุนมากพอ ในสภาแห่งชาติใหม่นี้ แม้ตามข้อเท็จจริงแล้วพรรคก้าวหน้าแห่งชาติหรือ National Progressive Party จะได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นเป็น 19 ที่นั่ง ในจำนวนทั้งหมด 39 ที่นั่งก็ตาม ความเป็นคนหัวแข็งหัวดื้อของกระต่าย ไม่สามารถแก้ปัญหาความเป็นฝักเป็นฝ่าย หรือนำสันติภาพมาสู่ประเทศได้ และไม่ใช่แต่เท่านั้น สมาชิกของสภาที่เป็นพวกกลางซ้ายและแม้กระทั่งพวกอนุรักษ์นิยมขวาก็ไม่เห็นด้วยกับเขา ในที่สุดเจ้าสุวรรณภูมาต้องทำหน้าที่ในการจัดตั้งรัฐบาล โดยสัญญาว่า สิ่งที่จะต้องทำเป็นอันดับแรกคือ การหาข้อยุติในปัญหาขบวนการประเทศลาว อย่างไรก็ตามเจ้าสุวรรณภูมาต้องเผชิญกับภาระที่หนักหนาสาหัสมากกว่าเมื่อปี 1954 เสียอีก คณะกรรมการดูแลและควบคุมระหว่างประเทศไม่สามารถแสดงความเด็ดขาดขณะที่ฝ่ายขบวนการประเทศลาวก็มีความแข็งกร้าวมากขึ้น และแรงบีบจากภายนอกที่มีต่อทั้งสองฝ่าย ก็หนักมากขึ้นเช่นกัน หากต้องการให้การสร้างชาติดำเนินรุดหน้าไป เจ้าสุวรรณภูมาจำเป็นต้องมีผู้สนับสนุนเพิ่มมากขึ้น แต่เท่าที่เป็นอยู่ในเวลานั้นก็คือ แรงคัดค้านต่อการหาข้อยุติมาจากภายนอกมากกว่าจะมาจากฝ่ายตรงข้ามของเจ้าสุวรรณภูมา สำหรับประเทศไทยและที่สำคัญยิ่งกว่าคือสหรัฐอเมริกา ไม่ต้องการเห็นรัฐบาลกลางของลาวมีคนของขบวนการประเทศลาวรวมอยู่ด้วย และอเมริกาได้เตรียมทุกวิถีทาง เท่าที่อำนาจพึงมีจะทำได้เพื่อขัดขวางไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นการบ่อนทำลายความพยายามของลาว ในการสร้างความปรองดองในชาติก็ตาม